ตัดอ้อย
โอ้ย
หนักบ่จ้า
ได้แล้ว
ฮะ
ตัดบ่ได้หลายปานใดแล้วมันลำใหญ่
<laughs> หนักบ่
ใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวมักบ่มักเตะ มักบ่จ้าทั้งใหญ่ทั้งยาว
มักเงินแล้วมักพวกแบบจังซี่
<laughs>
ทางบ้านมันบ่มีก็เลยอยากได้
ดูนะคะ
ทางบ้านบ่มีเทียได้จังซี่
อ้อยทั้งใหญ่ทั้งยาวซาน
ใหญ่ทั้งยาว
<laughs> ปะละคนน่ะมักทั้งใหญ่ทั้งยาวปะน้อย <laughs> เป็นได้จ้านักบ่ทั้งนั้น
โอ๊ยบ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง
มันตัดง่ายบ่จ้ะนี่
ตัดง่ายจ้ะมันคอย
ตัดง่ายเนาะมันพลอยเนาะ
จ้าเอามีดฟันลงไปไฟก็ขาดแล้ว
อือ
ไม่ได้ใส่แห้งไหล ตั้งแต่มันหนักขนาดปวดแขน
โอ้ยสั่งแต่มันหนักสิ <laughs> ตัดได้มัดละจักบาทจ้า
มาละ2 บาท
ขอเฒ่าแก่เจ้าเลยขอติปมัดละ3 บาทมัดละ5 บาทไปเลยอ้อยลำใหญ่ปะนี่
ขอหอดสามหอดสี่ผลละลำไยป่านเนี่ยพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
แต่ละลำ
<laughs>
แต่ละลำนี่บ่ต้องห่วง
ดูนะคะดูลำอ้อยนะคะ ดูลำอ้อยนะคะ ค่ะ ดูลำอ้อยนะคะดูอ้อยนะคะ
ค่ะไปตัดอ้อยไปล่มเฮ็ดที่คักค่ะ
<laughs>
ธรรมดานะอ้อย
มาตั้งกวางตั้งไก่ก็มาตัดเอาตัวคันลำหน่อยลำสั่นใช่ไหมเห็นอย่างนั้นบ่
จ้า
<laughs>
ก็จะได้อ้อยเพิ่นนี่ละอ้อยเพิ่นงาม
ค่ะ ค่ะโอเคนะคะ
จ้า